สงขลาประจำปี 2565 แล้วก็เตรียมความพร้อม รับ
ถอดบทเรียนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐองค์กร 2. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ของส่วนราชการ ในสงขลาได้เรียนเชิญผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566
65 แล้วก็เตรียมความพร้อมในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการ ดำเนินภาพลักษณ์ให้กับ จังหวัดให้กับหน่วยงานนะครับ นะ ทีนี้วันนี้เนี่ยเป็นการ เพื่อจะ ให้ ปี 66 เนี่ยทางปปช.เขากำหนดมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ให้มีการแข่งขันนะ จะทำไม่ครบถ้วนหรือว่าทำไม่ได้รายงานอะไรพวกนี้แต่ตอนนี้ก็เนี่ยก็ได้คะแนนเยอะอยู่แล้วปกติเมินตนเองนะแต่ก็มีการทุจริตขึ้น นะแต่จะว่าถ้า คือกรณีที่ใช้พิจารณาดำเนินการให้เกิดความโปร่งใส นะครับตรวจสอบได้ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้คะแนนการ
ทำสัญลักษณ์อะไรไหม
อยู่ในจิตใจพี่พนม
เดี๋ยวขอเชิญผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคลค่ะ
ย้ายไปช่วงบ่ายต่อได้ค่ะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ในส่วนของผลการประเมิน ITA ค่ะ ในปีงบประมาณของปีนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการประเมิน ITA ของ 104 เป็นจากราชการส่วนภูมิภาคทั้ง 34 แห่งนะคะ ITA ค่ะก็จะมีการประเมินแบ่งออกเป็น 3 ด้านด้วยกันนะคะ มีตัวชี้วัดทั้งหมด 10 ตัวชี้วัดค่ะ ของ OIT นะคะ ราชการส่วนภูมิภาคจะได้ 100 คะแนนเต็มค่ะ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 90 ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะ แล้วก็การจัดซื้อจัด 9.58 และ 87.86 นะคะ ถ้าดูในรายละเอียดนะคะก็ปฏิบัติตามไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะคะ หรืออาจจะปฏิบัติตามแต่ยังไม่ครบถ้วน
แล้วก็แผนแม่บทนะครับประเด็นที่ 21 ว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบทดสอบหรือทำการประเมินต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่มีทัศนคติต่อการประเมินนะครับในปี 65 มันก็จะสะท้อนภาพรวมทั้งหมดของทั้งคู่